สวัสดีครับ FC ของคนหลงป่าหากินหาเที่ยวที่รักและเคารพสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ผมพาพี่น้องนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แต่บอกอำเภอบ่ได้นะครับ ว่าอยู่อำเภอใดนะครับ มื้อนี้ก่อน ผมมีเป้าหมายคือตอนแลงนะครับ จะไปยิงหนูนะครับ ยิงหนูหรือไปวางกับนะครับ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมสิพาพี่น้องไปยิงปลาซะก่อนครับ หาแนวกินแลงซะก่อน จักสิได้หรือบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็ยิงอยู่คลองที่ผ่านมานะครับ ที่มองเห็นข้างหลังผมนี่สิเห็นคลองนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ว่าสิมีปลาบ่นะครับ สิลองเบิ่ง คันมันได้ก็ได้กินแลง คันบ่ได้ก็หาซื้อตลาดกินแล้วครับ กินข้าวแล้วตอนแลงนะครับ จั่งสิพากันไปใส่กับยิงหนูพร้อมนะครับเนาะ มีสองสเต็ปครับมื้อนี้ ตามผมมาเบิ่งครับ แต่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่ายเด้อครับ ตอนยิง เพราะว่ามันบ่มีผู้ถ่ายให้นะครับ อาจจะไปยิงเองนะครับ คันได้เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ เท่าที่ผมสิถ่ายได้นะครับเนาะ ตามผมไปเบิ่งครับผม พี่น้อง คุณนายพรานต้นไม้ ยิงปลาหยังก็ว่างั้น ปลาดุกติ ถืกบ่ ถืกบ่ โอ้ย อยู่ไส อยู่ข้างล่างนี่ โอ้ย พี่ลากขึ้นมาแล้วครับพี่ โอ้ ตาย เดี๋ยว โอ้ พี่นะครับ บ่แม่นตัวน้อยๆ ครับ เอ้ย พุ่นนะ เบิ่ง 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 โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ ตาย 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 สายลีดรุ่นนี้บ่มีขาด บักใหญ่ครับ ประมาณ 3 กิโลครับพี่น้อง โอ้ พูดได้ เอาขึ้นไป ไปบนฝั่งครับ ปลอดภัยขึ้นบนฝั่งนี่ โอ้ มันบ่อน มันบ่อนบ่ พราน ยิงลัดเลย โอ้ ก็แน่นอนแต่ว่า โอ้ ปลาดุกหยังนี่ รัสเซียคือตัวไล่ๆ พี่ครับ เบิ่งหัวมันครับ ซ้ำฝ่ามือนี่ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมไปยิงปลามาแล้วนะครับ ผมสิเบิ่งว่าผมสิได้จักตัวพอได้กินแลงบ่นะครับ ไปใช้เวลายิงประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ ครับ ปลาก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อ ผมสิโชว์ให้เบิ่งนะครับเด้อ แทนแทนแทนนี่ครับ ยังดิ้นอยู่ครับปลาดุก กับปลาช่อนครับสองตัวครับ รวมๆแล้วนี่ปลาดุกจะประมาณสัก3 กิโลได้ นะครับปลาค่อนี่ก็ที่ใส่โลนะครับ4-5 กิโล พอได้กินแลงนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมบ่แม่นมาคนเดียวครับ มากับพรานเปียงพรานเปียงมาปรากฏตัวเพื่อมือแน่เร็ว พรานเปียงครับเมื่อนี้มานำกัน <laughs> นี่ครับ
สวัสดีครับ
ทักทาย
FC ทุกคนนะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับก็
เอ้า ปืนขึ้นยัง
นี่นะครับ ยิ่งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเนาะก็ได้ปลาไปกินแลงนะครับ มื้อแลงเดี๋ยวผมสามีเวลานะครับเนาะตอนที่ผมไปใส่กับนะครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่งว่าไม้ที่พวกผมสิไปใส่เนี่ย มันสิมีหนูบ่หรือบ่มียังบ่ฮู้นะครับยังบ่ฮู้อยู่ครับว่าสิไปจุดใดแต่ว่าตอนนี้มายิงปลาก่อนหาแนวกินแลงก่อนนะครับเนาะ นี่ก็ได้กินแลงครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนแลงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ตอนที่ผมไปหาไม้หนูหาไม้บ่องใส่กับนะครับเนาะแล้วก็ใส่กับแล้วก็จังสิยิงหนูยิงหนูมื้อแลงอาจสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า ไปยิงหม่องไหนสิได้หรือบ่ได้ตอนนั้นก็ยังบ่ฮู้นะครับเนาะหนูจักสิมีบ่มีจักสิหลายบ่หลายนะครับเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อคนหลงป่าหากินหาเที่ยวครับนี่ครับพอได้กินพอได้แจวนะครับหมานอยู่ <laughs> น้องอาเจียง
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคครับ
ก็ได้กิน
ครับที่หน้านะครับเนาะ
บ่ได้ยิ่งหลายยิ่งพอได้กิน
ครับถ้ามีเวลานะครับผมก็สิมา ถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ